จริงไหมคะป้าแก้วที่เขาบอกว่าฝรั่งที่เกษียณจะมาหาเมียที่เมืองไทยเนี่ยเพื่อไปเป็นคนรับใช้เขาไม่ว่าจะเอาไปอยู่ที่ประเทศเขาหรือว่ามาอยู่ที่ประเทศเราเพราะว่าเงินมันไม่เยอะ แล้วก็มันแก่แล้วมันก็เลยมาหาผู้หญิงไทยเพื่อที่จะไปดูแล เช็ดขี้เช็ดเยี่ยวเป็นคนรับใช้ให้มัน ก็แล้วแต่จะคิดนะคะแต่ว่า เอาตรงๆนะถ้าเขาจะหาคนรับใช้หรือคนที่ดูแลยามเจ็บไข้ได้ป่วยหรืออะไรแบบเนี้ย ประเทศอื่นป้าแก้วไม่รู้นะคะแต่ว่าที่ประเทศอังกฤษเนี่ย คือเงินบำนาญของเขาที่อ่ะถึงถึงไม่รวยไม่อะไรแต่ว่าเงินบำนาญที่เขาได้รับจากรัฐบาลเนี่ย เขาก็สามารถอยู่ที่บ้านพักคนชราได้เพราะว่าบ้านพักคนชรามันมีหลายเกรดไงคะ ยังไงก็อยู่ได้นะถ้าเขาคิดคิดแค่จะมาหาคนรับใช้ หรือคนที่ไปปฏิบัติเอ่อรับใช้เช็ดขี้เช็ดเยี่ยวนะคะ อยู่ที่ที่อังกฤษเนี่ยถ้าคุณเจ็บไข้ได้ป่วย นะคะ แล้วคุณอยู่คนเดียวก็จะมีเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือ นะ แต่ประเทศอื่นป้าแก้วไม่รู้แล้วทีนี้ ถ้าจะคิดว่า ฝรั่งที่เกษียณเงินมันไม่พอใช้ที่ประเทศเขาเขาต้องการย้ายไปอยู่เมืองไทยเพราะว่าต้องการหาสาวไทย มาดูแลมารับใช้ เช็ดขี้เช็ดเยี่ยวเวลาเจ็บไข้ได้ป่วย อันนี้ป้าแก้วบอกเลยว่าไม่จริงนะคะ คือ ฝรั่งส่วนใหญ่เขาจะทำงานบ้านทำนู่นทำนี่เองซักผ้านะคะเวลาเขากินเขาก็กินง่ายๆทำเองกิน ทำกินเองนะคะที่ อยากได้สาวไทยก็คือหาคนหาเพื่อนคู่คิดนะคะ คือเป็นเพื่อนคุย ยามเจ็บไข้ได้เอ้ยยามแก่ยามเฒ่านะคะไม่ไม่จำเป็นจะต้องจดทะเบียนสมรสหรืออะไรคือเข้าใจกันอยู่ด้วยกันดูแลกันไปนะคะ ส่วนใหญ่นะคะส่วนใหญ่สาวไทย ที่ต้องการหาฝรั่งก็เพื่อที่จะมา support อันนี้ถามว่าผิดไหมไม่ผิดนะไม่ผิดเลยความคิดนี้ไม่ผิดคนที่อยากได้ผัวก็ต้องการให้ผัวมา support นะคะแต่ว่าจะบอกตรงๆเลยว่าฝรั่ง เขาไม่มานั่งใช้หนี้ให้เรานะคะหนี้ที่เรา มีมาก่อนหน้าที่จะมาเจอเขาแล้วเขาก็จะดูแลแค่คุณนะคะ ฝรั่งบางคนจะดูแลแค่คุณ แล้วก็ ให้เงินไหมอันนี้ก็แล้วแต่ฐานะการเงินของเขานะคะว่าเขาจะให้หรือไม่ให้แล้วแต่ ความความตื่นตึงหนืดกับหรือความแฟร์หรืออะไรก็ตามแต่นะคะ บางคนรักนะคะรักมากรักคุณมาก แต่ว่าเขาก็ดูแลอย่างดี ในการดูแลอย่างดีก็คือเออ ซื้อข้าวซื้อปลาซื้ออาหารนะแล้วก็อยู่ร่วมกันออกค่าใช้จ่ายค่าเช่าบ้านหรือค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟอะไรก็ตามแต่นี่ก็คือเขารับผิดชอบคุณนะคะฝรั่งก็จะมุมมองในมุมนี้ นะแต่สาวไทยจะมองในมุมที่มึงคำว่า support มึงต้องให้เงินกูสิ เนาะ อันนี้ก็ก็คงเป็นคำตอบให้สาวๆหลายๆคนนะคะที่คิดว่าเฮ้ยฝรั่งแก่ๆเนี่ยมันมาเอาสาวไทยเพราะว่าต้องการเอาไปเป็นคนรับใช้อันนี้ป้าแก้วขอยืนยันอีกเสียงหนึ่งเลยว่าไม่จริงนะคะ แล้วสาวๆหลายๆท่านล่ะคะมีความคิดอย่างไรคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ